นี่ควรจะเป็นบราวนี่รอบสุดท้ายแล้วแหละที่จะไม่ใส่กลิ่นวานิลา เนื่องจากเราได้ข่าวมาว่า วานิลานั้นมีคุณสมบัติคล้ายกับกระเทียมไทยหรือว่า MSG ก็คือ เหี้ยแป้งแม่งหนาจังวะ ก็คือทำให้มันอร่อยขึ้นน่ะ คือกลิ่นมันเป็นขนมหวานมากขึ้นละมั้งเพราะว่าตั้งแต่ทำมามันจะรู้สึกถึงแบบว่า มันยังไม่เป็นขนมหวานอะเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นวานิลาเว้ยต้องเป็นเพราะว่าอย่างนี้นี่คือข้อสันนิษฐานของเราซึ่งอันนี้เราทำมาเพราะว่าเราลืมว่าต้องใช้กลิ่นวานิลาเว้ยแต่ว่า อันนี้ก็คือทำสูตรคราวเมื่อวันก่อนก่อนอะที่ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้อะแล้วมันเสือกอร่อยขึ้นมา โดยที่จำไม่ได้ว่าตวงไงแต่ก็นั่นแหละก็เลยทำอีกรอบนึงมาลองชิมดูว่ามันจะเหมือนเมื่อวานนี้หรือเปล่า ดูจากเนื้อนะครับอันนี้คือโรยไอซิ่งด้วยนะคะเพราะว่าเนื่องจากนั่นแหละอย่างที่บอกว่าไม่มีกลิ่นวานิลาทำให้มันไม่ได้อร่อยแบบขนมหวานอะมันเลยต้องแบบว่ามีหวานหวานไอซิ่งมาทำให้แบบว่าเพิ่ม texture ความเป็นไอซิ่งลงไป อันนี้ก็คือลาวานะคือโรยไอซิ่งเข้าไปทับแล้วมันเลยแบบว่าไม่เห็นความเป็นลาวาที่ทะลุออกมาเพราะว่าจริงๆแล้วเราทำทะลุออกมา เลยเว้ยตอนที่อบอะไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้ด้วยเศร้านิดหน่อย คือมันร้อนกูเลยยังไม่กินสักทีหนึ่ง เอาแล้วนะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดเดียวจริงๆขัดกลิ่นวานิลาไปจริงๆเลย รสชาติความนุ่มอะไรเงี้ยความนุ่ม ก็คือก็สูตรเดิมนะฮะ50-50แป้ง50แป้ง50นม50แล้วก็ ผงฟูปลายช้อนแกงอ่ะแล้วก็ ไข่1ฟอง เกลือป่น2เหยาะแบบว่านิดหน่อยอ่ะแล้วก็น้ำตาล1ช้อนแกง ไอซิ่งก็ ช้อนนี้ทั้งช้อนเลย มันก็เลยเยอะหน่อย ทุกคนดูความเป็นคือมันอร่อยแล้วเว้ยแต่เสียอย่างเดียวคือมันยังขาดกลิ่นวานิลาไงอีกนิดนึงจริงๆอ่ะอย่างที่บอกว่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงเลยแหละ จะได้แล้ว ทำไมอ่ะ ความภูมิใจอ่ะแบบเบเกอรี่อ่ะเข้าใจป่ะ ฉันมีความฝันมาตลอดว่าอยากจะทำเบเกอรี่เว้ยอยากจะทำไม่ใช่เบเกอรี่หรอกมันคือเมอแรง แต่บ้านไม่มีเตาอบสักทีหนึ่งอันนี้ก็คือ ถ้าไม่เคยดูคลิปที่ผ่านๆมาก็จะเป็นคลิปบราวนี่ มันคือสูตรไมโครเวฟนะจะบอกให้มันคือบราวนี่สูตรไมโครเวฟ อร่อยอ่ะไม่กินขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยโอ้เก่งเก่งเก่ง